รอบเนี้ยเราลดถูกจริง ใครได้ราคานี้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ประหยัดเกินร้อยแบบนี้ต้องรีบบอกลูกค้ามาสั่งตุนกันไว้ด่วนเลย สวัสดีค่ะ ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทอง และวันเสาร์อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิบแปด มิถุนายนนี้ เราลดกันเป็นร้อย มีชิ้นไหนบ้างไปดูพร้อมกันเลย ชิ้นแรกเลย ใครใช้อ่ะก็ชอบ โฟมล้างหน้า เพอร์เฟ็ค วิป หลอดใหญ่ฟองนุ่มนุ่ม สินค้าตัวดังจากญี่ปุ่น ราคาปกตินะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองเนี้ย เราลดเหลือ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น ประหยัดไปเลยค่ะ หลอดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หรือลดไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดเกินร้อยแบบนี้ต้องรีบบอกลูกค้ามาสั่งตุนกันไว้ด่วนเลย หืม หอมอะไรอ่ะ โอ้ ดาวนี่ถุงสีม่วงนี่เอง เป็นสินค้าขายดีในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ซักผ้า ถุงใหญ่ใช้ได้นาน ราคาปกตินะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองเนี้ย เราลดเหลือถุงละแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ ถุงละ สี่สิบ บาท ชวนลูกค้ามาสั่งกันเยอะๆนะคะ ก่อนที่ราคาจะเปลี่ยนกลับไปเป็นราคาปกติตามแคตตาล็อก พี่พี่พาร์ทเนอร์ร้านไหนนะคะ มีสินค้าเด็ดสินค้าดังหรือสินค้าที่ลูกค้าชอบมาถามหาบ่อยๆอ่ะ เข้ามาคอมเมนต์แนะนำให้ถูกดีสั่งได้นำมาขายกันได้ใต้วิดีโอนี้เลย ในทะเลอ่ะมีแต่ปลาแต่ในสายตามีแต่เธอ เธอที่ว่าก็นี่ไงปลากระป๋องอะยัม เดี๋ยวมาดูกันว่าปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศกระป๋องนี้เนี่ย เนื้อจะแน่นและซอสฉ่ำแค่ไหน โอ้โห เนื้อปลาแบบชิ้นใหญ่มากจนแบบเอาไม่ออก เขาให้แบบสองชิ้นเลยเนี่ย เต็มคำมาก รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ราคาปกตินะคะ สามสิบหก บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองเนี้ย เราลดเหลือกระป๋องละ สามสิบสอง บาท ประหยัดไปเลยค่ะ สี่ บาท พาร์ทเนอร์บอกลูกค้าหรือร้านข้าวแถวๆนั้นเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ สอง วันเท่านั้นให้รีบมาสั่งกันเลย ชิ้นต่อมานะคะ เป็นสินค้าขายดีในกลุ่มของนมกล่องเลย นมกล่องตราหมี ยู เอช ที สูตร สามรสจืด อันเนี้ยเป็นแพ็คทั้งหมด สิบสอง กล่อง รอบเนี้ยเราลดถูกจริง ราคาปกตินะคะ แพ็คละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองเนี้ย เราลดเหลือแพ็คละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ประหยัดไปเลยแพ็คละ ยี่สิบ บาท ใครได้ราคานี้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนี่เลยทั้งแพ็คเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง กล่องนะ ตกเฉลี่ยกล่องละแค่ สิบสอง บาท แปด สตางค์เท่านั้นเอง หรือประหยัดไปเลยกล่องละ หนึ่งบาท หกสิบเจ็ด สตางค์ เฮ้ยแวะตรงนี้กันแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ใครที่ชอบสินค้าราคาถูกๆที่เรานำมาลดราคากันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆนี้ไว้ด้วยนะคะ ไม่ต้องร้องเมียวเมียวเดี๋ยวแมวก็วิ่งมาโอเล่แคทอาหารเม็ดสำหรับแมวโตรสแซลมอนถุงละหนึ่งกิโล ราคาปกตินะคะถุงละหกสิบเก้าบาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองเนี้ยลดเหลือสี่สิบห้าบาทโหถุงหนึ่งกิโลเลยนะประหยัดไปตั้งยี่สิบสี่บาทถุงใหญ่แบบนี้นะคะปกติถ้าสั่งออนไลน์เนี่ยโหค่าส่งนะแพงมากๆแต่สั่งกับถูกดีสั่งได้นะไม่ต้องห่วงเลยเราไม่มีค่าส่งถูกจัดคุ้มจริงแบบนี้เนี่ยชวนลูกค้ามาสั่งกันเลย ใครที่ดูจบแล้วนะคะอยากได้รูปแบบนี้นี่ไปนี่เลยค่ะลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอกดเข้าไปนะคะเซฟรูปแล้วก็ส่งไปเชียร์ขายลูกค้ากันเลยอย่าลืมบอกลูกค้ากันนะคะว่าราคาที่เล่าไปให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยสั่งได้แค่เสาร์อาทิตย์นี้สองวันเท่านั้น แล้วสัปดาห์หน้าเราจะคัดสินค้าอะไรมาลดในถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองกันอย่าลืมติดตามชมกันนะคะส่วนวันเนี้ยขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบาย
สแกนสั่งได้พร้อมกันทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดโมงเป็นต้นไป สมาชิกถูกดีมีสิทธิ์สั่งซื้อสินค้ารายการละ สาม ชิ้นนะคะ รีบชวนลูกค้ามาสั่งซื้อกันเลย